เอาหมู่นี่เราว่านนี่ ลงไปโลด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักคราชแบน Official นะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือ เป็นอันนี้เรื่องนี้ อันนี้อะไรคะ อันนี้คือขันบักเบ่งใหญ่นะคะ ใบสีใหญ่นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ คือสิ่งนี้เป็นประเพณีโบราณ เป็นประเพณีอีสานนะคะ ด้านนี้คือใบสีลาวนะคะ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นขันบักเบ่งใหญ่ แม่ๆพากันทำใบสี อันนี้แม่อะไรคะนี่ ทำอะไรคะนี่ อันนี้คือหัวใจกฐินเลยนะคะ หัวใจกฐินเลยนะคะ ต้องมีขันบักเบ่งใหญ่ นี่คือหัวใจกฐินนะคะ นี่คือหัวใจกฐินนะพี่น้องค่ะ หัวใจกฐินแท้จริงคือผ้าไตร อันนี้คือใบสีของประเพณีอีสานนะคะ ขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยนะคะ
มาแรงมาดันขึ้น
ไม่ต้องหมุนขึ้น
เสียงไปซ้ำนี่
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาซ้ำนี่นะ ถามเจ้าซ้ำนี่เสียงไปเสียง
เสียง เสียงมาได้
เสียงแท้ละบาดเอานั่นละ
อันนี้คือเพิ่นเอามาห้อมบุญนะพี่น้อง อันนี้ ประตู หมดแล้ว หมดแล้ว มีเท่านี้ เออ หาเทศเนี่ย แต่เฮ็ดคือได้ล่ะ เออ จับแต่ปากกาบ่ได้เด้อค่ะ สิมาจับแต่ปากกาเซ็นแต่งบบ่ได้เด้อค่ะ
บ่ยากเด้อ โอ้ เจ้าของคือบ่ได้
จักหน่อยก็แห่เอาเด้ จะได้แบกแห่ได้
คือว่ามีแห่สิมื้อแลง เฮียนพุ่น ว้าย ป้าเฮ็ดได้เกียรติจะพาไปแห่
หมื่น หมื่น หมื่น
บ่มีงานงานหนึ่งมื้อนี้มื้อบุญเพิ่น เพิ่นเลิศเด้ งานนั่นน่ะ แม่น แต่ว่าเพิ่นรวย สวัสดีค่ะ ลายลาย ใครจะเป็นเศรษฐี สวัสดีค่ะทุกท่านย่าเอ้ย กองบุญกองกฐิน ภาพบรรยากาศในงานนะคะ
ปล่อยสองปล่อย ปล่อยมาจะสองปล่อย
ฮะ
ปล่อย
ไฟอันใด
สองปล่อย
ไฟผูกแคน
ไปผูกแขนนั่นละ ไปผูกแขนนั่นละ ไม่จะสองปล่อยมันจะมาเล่นมาแต่นี่บัดนี้ มันจะครึ่งพร้อม ไปมันเตรียมไว้
อยู่ไสล่ะ อยู่หม้องใด อยู่ไส
เอามันจับหลายคน
แม่รุ่นไปหา
เพิ่นเอาไปไว้ไสซั่น
นั่นเด้
เออนั่นล่ะเพิ่นก็ปลูกใส่กันไว้น่ะเพิ่นหาเพิงหมู่นี่เอามา มันสิได้ใช้อันนี้ล่ะ
ปะหาปลาหงุ่นคือเฮ็ดเป็น
งามบ่
งามบ่เนาะ
แล้วสิงามเด้บัดนี้เอาดอกรังมาห้อยมันสิงามมันบ่ได้แล้วเด้น่ะ
งามแล้วเนาะ
เพิ่นเอาอาหารการกินนี่หยังเพิ่นใส่ในนี่ ในโชคเพิ่นนั่นน่ะ มีหมดซุแนวในหั่นน่ะคือเกียปลาแดกปีเขาปลาอิหยัง ประเพณีของเฮา นี่ล่ะเฮียนไอ้กาเพิ่นเคยเฮ็ด เฮียนใดเพิ่นก็เฮ็ดกฐินเพิ่นเฮ็ดอันนี้กิน
บ่ซื้อกันมานี่
แล้วเพิ่นก็หามแห่
เนี่ยมันเรียนมาในบัดนี้กัน
ก้อนตะปูอยู่อันใส่ละบ้านอยู่ไสเนาะบัดนี้
เพราะมันอยู่ใต้หั่นติ ตะปูอยู่ใต้โต๊ะ สวัสดีค่ะ คือสวยแถบอ่ะถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
ปูสีสุโธ
เชิญเข้าวังเลยค่ะ
ถ่ายรูปแล้วนะ ถ่ายรูปนะแม่
แม่เฮาเอาจับ เจ้าของเจ้า
แม่
พี่เจ้าเป็นผู้เฮ็ดแม่เฮาเอาออกคนสวย
สวยค่ะ ไปถ่ายในวังก็ได้นะคะ ไปถ่ายในวังเลยค่ะ
แม่เป้งที่แม่ใบแม่ละสิ แม่ใบแม่ใบไปใส่
โอ้ยกระเบื้องนั่นเป็นหยังนอกค่ะ บอกว่ามันเดี๋ยวเห็นอยู่ว่ามานี่ล่ะ ก่อนก็ได้ ได้
อันนี้ผู้เฮ็ดอันนั้นให้สารนี่นี่นะว่าจุงจุงจริงๆนี่คนงามนี่อีแม่อีแม่
นี่ติผู้เอามา
นี่ล่ะผู้เอามานี่ อีแม่นั่น
งามคืองาม งามคือเนี่ย
เชิญด้านในค่ะ จ้าจ้า
เอาแม่เฮาบ้างหั่นล่ะบ้างที่ก็ได้แม่เฮา
สวยงาม
หาบ่เห็นแม่พอเนี่ยก่อน
เอาเมืองหนูไปหาให้ โฮมเปิดใต้นี่สิ เปิดใต้นี่สิ เออ นั่นแหละ เอาค้อนเปิดขึ้นสิ ค้อนติดตะปูมีไหมที่นั่นน่ะ ถุงค้อนติดตะปูอยู่ใส่หาดู ไหน มีไหม ไม่มี
จำด้วยห้ามมันเรื่องอะไรจำด้วยเดี๋ยว
เอาค้อนติดตะปูมาบ้านไหมที่เขี้ยวให้ไหม
นี่ละใบ เที่ยวโลกเที่ยวข้ามมือข้ามมือนี่เนาะ
เออ ได้อยี่ดอก สาธุ สาธุค่ะ